ดีต้อนรับสู่ อี พี ที่สองของความโชคดี อี พี สองแห่งฮาคาริ กูโชคดี มา สิบอันแรก ที่ฮาคารินี่มันโคตรมงคลเลย
จงเอ่ยวาจาต่อเจ้าแห่งวิหารเศวตพักตร์
อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยดาโกโก้ ฮะ ภูเขาสูงมีต้นซากุระ มีอะไรวะเนี่ย
ทุกสิ่งจงกลับสู่สภาพผงแป้งสีขาวซะเถิด
คุกกี้มิสติกป่า อือหือ อืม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 สองตัวมาติดติดกันเลย
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าเข้ามา ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ
คุกกี้หมาป่าเดียวดาย
วันเอาทั่วไปกิน มึงโกรธกูเหลา อย่าฮัดโกรธแม่นะมันบาป วัน เหลี่ยมเดียวเปิด
ทำไม
อะไรเนี่ย
แม่เรียก
เอาทั่วไปกิน
ไม่อยาก
ไปเอาข้าวมากินไปลูกไป
โอเคทุกคนขอจบตอนเพียงเท่านี้ เฮ้ยแต่กูได้สีร่างเอาเวนะ บางทีดวงกูอาจจะหมดไปกับไอ้คุกกี้มา มิสติกฟ้าก็ได้ น้ำหมดเว้ย โอ้ เอากูไม่อีกตัว เข้าห้องน้ำปั๊บ อืม เฮียอะไรเนี่ย โอ้ ตูกรรม ข้าพเจ้า ได้ชาวสวนแล้วนะ คุกกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนคุณคุณนั่นเนี่ยอ้ายเวน บางทีดวงกูก็อาจจะหมดไปกับคุกกี้นี้สิบบาทจริงๆก็ได้ ดวงยังไม่หมดเว้ย มีหนึ่งตัวทวด อืม ฉันหลบโคตรโชคดี ลอยฟ้าเก่งมาก มาก
อากาศดี เหมาะแก่การออกไปปิกนิก
นะ เออบ่
พร้อมไปปิกนิกกับฉันหรือยัง
ไม่ ได้พวกหินวิญญาณนี่ก็เทเลย อ้ายเวน ครับ สามครั้งสุดท้ายของของดีหน่อย มิกิมิกินน้ำเกือบพุ่งจากปากอยู่
มึงนั่งเลย อาคิดว่ามึงอะ แม่งจริงอะ แต่ว่ามันก็ยังไง
เวนหี เจอแบบฟ้ากี้อะไรนี่ กี้อะไร กี้หี กี้ กี้อาซิดอน เออ
สมบัติล้ำค่าจะดึงดูดแขกที่ไม่ได้รับเชิญให้มาหาเอง
ขอให้มาละ เพลงเขา มึง เห็นเพลงแบบนี้อาลาดิน
หากได้กลิ่นของฉันแล้ว อย่าคิดว่าจะรอดไปได้
อาลาดินอาลาดินนี่เว้ย
โบราณคดีทำให้รู้เรื่องราวของคุกกี้ในอดีตได้
กูแม่งดวงดีสุด ไม่เหมือนใครบางคนเลย
ไปค้นหาสมบัติใหม่ๆกันเถอะ
จ้ะ
คุณหนู วันนี้กระแสน้ำทะเลไหลดีมากเลย
อืมอืม ข้อละมึงดีสุดแล้ว ใจเราเทียบไม่ติด
ฉันจะเล่าเรื่องที่เจ้าแมงกะพรุนนำมาให้นะ
ในเฮียเป็นผู้เล่นใหม่เสียดิตัวแม่ง เกือบสิบล้านตัวเว้ย นี่กูเป็นผู้เล่นใหม่จริงปะวะ เล่นได้ประมาณ หนึ่งวันถ้วน หนึ่ง หนึ่งหรือสองหรือสามวันเนี่ยเล่นสามวันมีคุกกี้ระดับมิสติก นี่ไงว่าทำไมกูถึงรู้ว่าไอ้พวกนี้มันถึงดวงดีง่ายๆดูคลิปคนอื่น
ข้ากำลังรอคอยวันที่เจ้าจะตื่นรู้
เจ้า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 มึงไม่ต้องมาพูดเลยไอ้คุกกี้มิสติกฟาว มึงเป็นตัวขัดขวางลูกรักกู รักกูอยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่า แถมหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนมึงมาเห็นเหี้ยอะไรเนี่ย คุกกี้มิสติกฟาวโอ้ยแม่ง มาวันมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีแม่งอือเบอร์สามสิบแล้ว
หากเจ้าต้องการ ข้าก็จะแสดงให้เห็นถึงโลกแห่งความว่างเปล่า
อันนี้เคยเห็นประวัตินะคือมันต้องการจะ
มันจะกลายเป็นโลกแห่งความว่างเปล่าอย่างแท้จริง
คือตัวของมัน
ก็ต่อเมื่อทุกสิ่งมลายสิ้นไป
นั้น เอ่อจะพูดยังไงดีล่ะ คือตัวของมันนั้น นั้นเนี่ยก็เคยศรัทธาก็เป็นเหมือนเป็นเทพเจ้าอ่ะเออแล้วมนุษย์ก็ศรัทธา แต่ถ้าถ้าจะเรียกมนุษย์ไม่แปลกๆอ่ะคุกกี้คุกกี้อ่ะ เหมือนคุกกี้จะศรัทธานะแต่หลังจากนั้นพวกคุกกี้ก็เริ่มลืมนางนางก็เลยแบบ ทิ้งตัวเองกลายเป็นแป้ง ซึ่งอีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีคือป้าแป้ง ที่ให้นางนั้นต้องการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลายเป็นแป้ง และนั่นก็รวมถึงคุก
ลองกินซะ
นั่น ก็รวมถึงดาร์โกโก้ด้วยนั่นเอง
สาธารณะฉันฉันถ้าได้อยู่กับแค่นึกถึง
ข้าจะชอบ
จะว่าข้าแห่งน้ำ
ใช่แล้วดาร์โกโก้ก็คือหนึ่งในนั้น
อยากเจ็บชัยชนะมันแน่นอนอยู่แล้วสำหรับข้า
แต่ตัวของดาร์โกโก้นั้นก็สามารถจะจะหลุดรอดมาได้แถมยังสามารถจะปลุกร่างเอาเวลี่ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมกูถึงไม่ค่อยเล่น มันประมาท อันนี้กูเคยเห็นนะไอ้ตัวนี้มันมีคนอวยเยอะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอวยอะไรกันกันนะ
มีข้าอยู่จะกลัวอะไร
มีแค่อยู่จะกลัวอะไร กลัวว่ามึงเลือดน้อยนี่ ท็อปปิ้งที่กูจะใส่เอาไว้ก่อน กูยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ฉะนั้นเอาไว้ก่อน กูยังไม่รู้เรื่องท็อปปิ้งตัวของมึง กูยังไม่มีวันเอามึงมาเล่น ว่าไม่งั้นกูมีสิทธิ์แตกได้สูง โอเค ได้เวลาเปลี่ยนเซต อืม สู้กับไอ้พวกไหนดีเอาสามหมื่นแล้วกันอันนี้ได้ละครคือ โอ้ยเออเปลี่ยนเซตปะ เราจะใส่ตัวหมูลากาอ่ามึง
ฉัน โมโหแล้วนะ
จะดับจะดับ
รู้สึกได้ถึงแรงกระเพื่อม
คุกกี้ก็คีไม่สามารถเข้าเรียนเลยนะว่าตอนนี้นี่กรุณาพิชิตการสัมผัสโบราณหรือรวบรวมยายี่สิบอันก่อน กูต้องพิชิตใจอันนั้นก่อนใช่ไหมถึงกูถึงกูจะใส่มึงได้ไอ้เวท แต่อย่างน้อยก็ยังมีปลาแปะ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้
มาแทนไอ้ ราชาแล้วกัน เออตอนนี้ราชาตกกลับ จำได้ว่าไอ้บิสิกฟาวโกงมากโกงจนโดน nerf แต่ก็ยังดีอยู่นะสำหรับช่วงแรกๆอะ หายากแล้วกันพวกมึงหายากด้วยเหรอ ต้องการอีกตัวหนึ่งที่อาจจะช่วยทีมไว้ได้ หมาป่าเดียวดาย
มันตัวอันตราย
อ่าตัวนี้ ใส่ ไว้ได้บ้างอ่าแค่นี้แค่นี้พอ อุ้ยเยอะอยู่นะเพิ่มมาตั้ง กี่พันมานะ กูบิวมาเจ็ดหมื่นสามแล้วก็เจ็ดหมื่นพันก็เพิ่มมาประมาณหกพันมั้ง จากการเปลี่ยนเซตเป็นหมาป่าเดียวดาย
ความว่างเปล่า
ไปกับความมืด
เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ
อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เอฟเฟกต์อลังการเกินไป เอฟเฟกต์ที่อลังการเกินไป กูจะตัด โอเคเอาว่าแค่สู้กับพี่นี่กูก็ได้แหละ ตั้งที่สุดแล้วตั้งที่เลยเอานกหวีด เสือไปเลย ก็เอาหมาป่าเดียวได้เอาเอาเปลี่ยนเป็นไอ้สมิงแทน
ทั้งหมดจงเผยกรงเล็บออกมา
เป็นตัวสาย buff สินะ แน่ๆโอเคเลย assassin damage สอง buff แล้วก็ heal แต่ไม่มีแทง ส่วนคุกกี้โกชีฟก่อน แสดงว่าไอเหตุผลที่ ที่เอ่อคุกกี้ดาร์กโกโก้เขารวมดาวว่ากูอัพให้แม่งเป็นดาวหนึ่ง หรือเปล่า หรือมั้ง ไม่เป็นดาวหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นการรวบรวมโลหิตของโกชีก็คงน่าจะต้องยากแล้ว ฉันจะทำลายความเชื่อมั่นของเจ้า น่ากินแล้วนะ ไป อืม อัศวินสายฟ้าฮิวระดับขั้นเทพฮิวโอเคไม่ต้องฮิวละ ดาโกโก้ เอ็มวีพี
ยังไม่ขึ้นสนิมสินะ
ยังไม่ขึ้นสนิมสินะ ถ้าอยากได้ทองก็แสดงความเคารพ ต่อข้า <laughs> จ้าเบเบ้ อืมส่งรถไฟเยลลี่เบียออกไปหนึ่งคัน คืออะไรวะ นี่สองอัน ก่อน ต้องไปต้อง ปราสาทคุกกี้ต้องไปเลเวลสี่ปราสาทไหนปราสาทนี่ นี่ วางร้านแยกน้ำตาล ร้านแยกน้ำตาล อ่ะสร้าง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  ตกแต่ง ร้านแยกน้ำตาลนี่ไง อยู่นี่นี่เองเอาตั้งไว้ตรงไหนดี ตรงพื้นที่ใหม่เนาะ ไม่ต้องสร้างไปเรื่อยๆ
ดีจัง
อืมป่ะเร็วๆ
ดูเหมือนจะมีอะไรสนุกสนุกๆเยอะเลย
ดีตายเวน ไป เอาจ้าสำหรับใครที่เล่น Cookie Run ตอนนี้กูมีกิวแล้วเด้อ ใช่แล้วนี่คือกิว กิวของกูจะชื่อว่าเฮอร์คลีแปดแปดแปดก็คือชื่อคือชื่อกูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรมากหรอก ก็เข้ามาเยี่ยมชมเฉยๆแหละ เองเยอะตกลง อ้าว สวัสดี อ๋อไอ้นี่เคยสู้แล้วนะ ก็ทำภารกิจ นี่นั่งซะ อืมไก่ตุ คุกกี้โกชีฟ
ของเพื่อนเหล่านั้นจะทำอะไรอยู่
เอาไว้ได้ด้วยเหรอโอ้โหกูมีเศษหินหนึ่งอันในเวน เอาเป็นว่าวันนี้ปั้นกูชีฟก่อนจะได้เอ่อ อ่าต้อง รีบรีบปั้นโกชีฟดีกว่า โบราณปลดปล่อยโกชีฟ ใช้คุกกี้โกชีฟในขีนาลีน่า ผู้พิทักษ์เมือง แป๊บหนึ่งนะ กลับก่อน เอาไว้แค่นี้พอ